เทศบาลนครภูเก็ตนะคะจัดกิจกรรมเปิดเวทีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อโครงการการก่อสร้างระบบทางระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเมืองเก่าครั้งที่ 1 ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นระยะที่ 1 นะคะที่โรงแรมรอยัลซิตี้ภูเก็ตซิตี้จังหวัดภูเก็ตค่ะนายสาโรจน์อังคณาพิราชนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตเป็นประธานในการเปิดเวทีการรับฟังความคิดเห็นประชาชนโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเมืองเก่าระยะที่ 1 บริเวณสะพานพระอารามถึงซอยต้นโพโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาชิกสภาเทศบาลนครภูเก็ตคณะที่ปรึกษาโครงการผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมค่ะจากกรณีในวันที่ 15-16 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ 2565 ค่ะทางจังหวัดยะลานะคะมีฝนตกหนักและต่อเนื่องหลายชั่วโมงส่งผลให้ถนนค่ะหนทางต่างๆมีพื้นที่น้ำท่วมขังถนนบางสายมีน้ำท่วม 1-1.5 เมตรรถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรได้ถนนสายสำคัญในเขตเทศบาลนครภูเก็ตได้รับความเสียหายอย่างหนักทรัพย์สินได้รับความเสียหายทางเทศบาลนครภูเก็ตจึงได้มีการดำเนินงานในโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเมืองเก่าระยะที่ 1จัดทำเวทีในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบถึงการดำเนินงานของโครงการเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเมืองเก่าให้ประชาชนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อการจัดการโครงการข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนโครงการโดยหวังว่าความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่ได้เข้าร่วมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาโครงการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะค่ะ